พุ่งเข้าไทยแล้วหนักยาวหลายวัน พยากรณ์อากาศ 4-13 สิงหาคม 2566 สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมครับ ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 4 ถึง 9 สิงหาคม 2566 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยของบ้านเราแล้วก็อ่าวไทยนะครับ จะมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่อง ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทย จะมีฝนตกต่อเนื่อง ฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน จะมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างอ่าวไทยตอนล่าง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จากนั้นแนวโน้มสภาพอากาศตั้งแต่ช่วงวันที่ 10 ถึง 13 สิงหาคมเป็นต้นไป แนวโน้มฝนในประเทศไทยจะลดลง ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านอยู่ทางประเทศเมียนมาตอนบน ประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงถึงปานกลางตั้งแต่ช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 9 ตั้งแต่ช่วงวันที่ 10 ถึงวันที่ 13 สิงหาคม จะมีแนวโน้มอ่อนกำลังลง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องในบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่าง อ่าวไทยตอนล่างทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า 2 เมตร จากนั้นแอดมินจะพาท่านผู้ชมมาดูลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 4 สิงหาคม จนถึงวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคม ลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียรวมถึงบางช่วงเวลาก็ปกคลุมบริเวณจีนทางตอนใต้ทำให้ในประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่งเช่นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งจึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยสำหรับคลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนอ่าวไทยตอนบนมีกำลังปานกลางโดยทะเลมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างอ่าวไทยตอนล่างทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือ บริเวณทางทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองอันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นขนุนบริเวณทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของไต้หวันคาดว่าจะเคลื่อนไปทางประเทศญี่ปุ่นต่อไปในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 สิงหาคมนี้จึงขอให้ผู้ที่จะมีแผนการเดินทางควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนเดินทางในระยะนี้ไว้ด้วยจากปัจจัยควบคุมลักษณะสภาพอากาศดังกล่าวส่งอิทธิพลกับลักษณะสภาพอากาศหลายภาคในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ามีดังต่อไปนี้ช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 สิงหาคม บริเวณทางภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์และจังหวัดตากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีความเร็วอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีอุทัยธานีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาคร ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี และนราธิวาส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นแอดมินจะพาท่านผู้ชมปักหมุดตรวจสอบสภาพอากาศตามแบบจำลองของ ECMWF ตั้งเวลาไว้ในช่วงของวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงเวลาเช้ามืดถึงเช้าของวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคม บริเวณทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ จะมีลมกระโชกค่อนข้างแรง ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยอ่าวไทย ด้วยกำลังปานกลาง ลักษณะเช่นนี้จึงทำให้มีฝนตกเกิดขึ้นในบางแห่ง ทางทะเลอันดามันและทางอ่าวไทย ในขณะที่ทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทางภาคตะวันออกมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง จากอิทธิพลของลมบนชั้นกลาง สูงจากพื้นดิน 5,500 เมตร ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า บริเวณทางประเทศไทยตอนบน สเกลของสีให้ค่าสีค่อนข้างเข้ม จะมีสีเขียว สีส้ม ปกคลุม หมายความว่าจะมีลมกระโชกอยู่ที่ 35 ถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางช่วงเวลา จากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทางเวียดนามตอนบน บริเวณอ่าวตังเกียและจีนตอนล่าง และจะมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้น แอดมินจะเล่นโมเดลอย่างต่อเนื่อง ให้ท่านผู้ชมเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรม ในช่วงของวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม จะเป็นช่วงวันแล้วก็เวลาที่หย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จะทวีกำลังแรงมากที่สุดในช่วงของวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่า ลมชั้นบนสูงจากพื้นดิน 5,500 เมตร หรือที่เราเรียกกันว่าลมระดับฐานยอดเมฆนะครับจะหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกาจะเหนี่ยวนำปริมาณความชื้นที่มากับลมระดับล่างระดับพื้นผิวน้ำทะเลนะครับจะพัดเข้ามากับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงในขณะที่การยกตัวค่อนข้างดีครับขึ้นมาสู่ลมชั้นบนนะครับก็จะหมุนพาดผ่านทางภาคกลางภาคเหนือทางภาคตะวันออกทางภาคใต้ตอนบนนะครับเข้าทางภาคอีสานนะครับแล้วก็จะวนทวนเข็มนาฬิกาเข้ามาหล่อเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ในขณะที่ทางประเทศเมียนมาทางประเทศลาวทางประเทศไทยตอนบนเช่นทางภาคเหนือหรือทางภาคอีสานนะครับจะเป็นแนวพื้นที่ด้านลมพัดสอบฉะนั้นหมายความว่าฝนดีงามจะมีฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากจะเกิดขึ้นบริเวณทางประเทศไทยตอนบนได้อย่างต่อเนื่องถ้าหากท่านผู้ชมสังเกตจะเกิดขึ้นแนวลมพัดสอบตั้งแต่วันอาทิตย์ที่6สิงหาคมเป็นต้นมาวันที่7แล้วก็วันที่8สิงหาคม3วันติดหลังจากนั้นในช่วงของวันพุธที่9สิงหาคมนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนอ่าวตังเกียและจีนตอนล่างนะครับจะเริ่มอ่อนกำลังลงตั้งแต่ช่วงวันพุธที่9สิงหาคมฉะนั้นปริมาณของฝนดีงามก็จะเริ่มค่อยๆลดลงในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยก็ยังคงมีกำลังที่อ่อนอยู่จากนั้นในช่วงของวันพฤหัสบดีที่10สิงหาคมเป็นต้นไปแนวโน้มฝนในประเทศไทยจะเริ่มลดลงนะครับเนื่องมาจากปัจจัยดังกล่าวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงนะครับจะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกใหม่เกิดขึ้นนะครับจะปกคลุมบริเวณทางเวียดนามทางตอนบนและอ่าวตังเกียอย่างต่อเนื่องแต่จะมีกำลังค่อนข้างอ่อนในขณะที่ช่วงวันและก็เวลาดังกล่าวตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่10สิงหาคมจนถึง13สิงหาคมเป็นต้นไปแนวของร่องมรสุมก็ยังคงพาดผ่านอยู่ทางประเทศเมียนมาแล้วก็ลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนแล้วก็อ่าวตังเกียนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยก็จะมีกำลังอ่อนด้วยในช่วงนั้นตั้งแต่วันที่10ถึง13สิงหาคมเป็นต้นไปแนวโน้มฝนในประเทศไทยจะลดลงเน้นย้ำขอสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับทางประเทศไทยตอนบนเช่นทางภาคเหนือทางภาคอีสานนะครับสองภาคนี้ยังคงมีปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่9สิงหาคมได้อย่างต่อเนื่องภาคกลางทางภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้นะครับมีฝนตกลักษณะกระจายตัวได้ในบางแห่งฟ้าครึ้มเป็นส่วนใหญ่ตั้งแต่ช่วงวันนี้ถึงวันที่9สิงหาคม จากนั้นทั่วไทยตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 13 สิงหาคม ปริมาณของฝนหรือว่าแนวโน้มฝนในประเทศไทยจะลดลง สุดท้ายนี้หากท่านไหนที่ฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดเลือกทั้งหมด สำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ